insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สมศักดิ์วอนสภา เร่งออกกฎหมายกัญชา หลังเปิดเสรี เป็นช่วงสุญญากาศ ทำประชาชนสับสน ใช้ยังไงได้บ้าง หลายคนยังคงงงหลักเกณฑ์ เพราะเข้าใจยาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สสบัญชีรายชื่อ และประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการปลดล็อกกัญชาที่มีผลไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าวันนี้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการบังคับใช้และควบคุมกัญชายังไม่ชัดเจนในสายตาประชาชน หลายคนยังสับสนว่าใช้อย่างไรได้บ้าง หรืออย่างไรที่ผิดกฎหมาย โดยวันนี้มีหลักเกณฑ์คือห้ามมีความเข้มข้นของสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลหรือ ที เอช ซี ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนัก หากเกินจะมีความผิดยากต่อความเข้าใจของประชาชน นายสมศักดิ์กล่าวอีกว่า ดังนั้นการทำเรื่องเหล่านี้ให้ประชาชนรับรู้และปฏิบัติเป็นทิศทางเดียวกัน คือต้องมีกฎหมายรองในการบังคับใช้ โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติรับหลักการร่างพรบกัญชากัญชงไปแล้ว ดังนั้นตรงนี้คงต้องเร่งพิจารณาให้เร็วที่สุด เพราะจะเกิดช่องว่างเป็นสุญญากาศของกฎหมาย ตรงนี้ผมคงต้องฝากถึงคณะกรรมาธิการเร่งรัดทำให้เร็ว แต่ต้องรัดกุม รอบคอบ เพื่อประโยชน์และความชัดเจนแก่ประชาชน ไม่เช่นนั้นจะเกิดความสับสนว่าอะไรทำได้บ้าง หรืออะไรที่ผิดกฎหมาย ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ รวมถึงดูเรื่องข้อห่วงใยของสังคมไว้แล้ว ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม ผมได้ขอให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเตรียมพร้อมหลังปลดล็อกกัญชาเอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน นายสมศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ